ครับนักศึกษามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองที่รัก ทุกคนนะครับเป็นเรื่อง ที่น่าสนใจนะครับอยากชวนตั้งคำถามดูว่าทำไมมติของคณะกรรมการ บริหาร มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง นะครับที่ออกมาว่าห้ามไม่มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถึงได้ก่อให้เกิดผลสะเทือน นะครับตามหน้าสื่อหนังสือพิมพ์เป็นเวลาถึงเกือบสองอาทิตย์ ทำไมครับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีมติกรรมการแบบนี้ออกมานะครับซึ่งถ้าเรา จะลอง สำรวจตรวจสอบดูนะครับว่ามีมหาวิทยาลัยสักกี่แห่งในประเทศไทยที่อนุญาตให้นักศึกษาในเคลื่อนไหว ในทางการเมืองนะครับมีสักกี่มหาวิทยาลัยครับที่ถือว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นกิจกรรมนักศึกษา นะครับหลายมหาวิทยาลัยนั้นถึงกับบอกเลยว่าห้ามเคลื่อนไหวในทางการเมือง ทำไมครับทำไมมติของกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยของธรรมศาสตร์ถึงได้ก่อให้เกิดผล สะเทือนมากถึงขนาดนี้ เป็นเรื่องซึ่งเราควรจะไต่ไตร่ตรอง และก็ใคร่ครวญกันดูนะครับผม เข้าใจว่า พวกเราทั้งหลายคงจะทราบ กันเป็นอย่างดีถึงประโยคที่เป็นที่มาของคำว่าในธรรมศาสตร์มีเสรีภาพ ทุกตารางนิ้ว คนซึ่งพูดประโยคนี้คือ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ พูดในขณะที่เป็นอธิการบดีธรรมศาสตร์ขณะนั้นเหตุการณ์คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า จอมพลถนอมกิติขจรเพิ่งจะ ปฏิวัติฉีกรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญซึ่งใช้เวลาร่างมาถึงสิบปีเต็มๆนะครับจอมพลถนอมก็ฉีกทิ้งไป การเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยและ เรียกร้องรัฐธรรมนูญจึงได้เริ่มเกิดขึ้นมาและก็เกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์ของเรา เป็นศูนย์กลางของการเริ่มต้นที่จะเรียกร้อง ประชาธิปไตยและเป็นที่มาของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ในเวลาต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งห้า คือว่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวในธรรมศาสตร์เกิดขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนั้น จอมพลถนอมกิติขจรก็ได้บอกกับอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ว่า อาจารย์สัญญาครับ อาจารย์ช่วยดูแลนักศึกษาของอาจารย์หน่อย อย่าให้มาประท้วงสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองให้มากนัก อาจารย์สัญญาตอบกับจอมพลถนอมกิติขจรว่า ธรรมศาสตร์จะไม่จำกัดเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองของนักศึกษาเพราะในธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว นี่คือที่มา ของเสรีภาพทุกตารางนิ้วของชาวธรรมศาสตร์ มันคือเสรีภาพอันเดียวกับเสรีภาพของประชาชน เสรีภาพที่อยู่บนพื้นฐานของการร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมและประชาชนที่รักของเรา ถ้าธรรมศาสตร์ไม่มีเสรีภาพเสียแล้วจะเหลือที่ไหนครับ ที่นักศึกษาจะแสดงออกได้อย่าง เปิดเผย สามารถเห็นต่างไปจากผู้บริหารรัฐบาลได้ นี่กระมังคงจะเป็นเหตุผลสำคัญ ที่ในธรรมศาสตร์เมื่อมีมติกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยมาจำกัดการเคลื่อนไหว เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถึงได้ก่อให้เกิดผลสะเทือนมากถึงขนาดนี้ เพราะธรรมศาสตร์นั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งขึ้นมาเพื่อระบอบประชาธิปไตย และมีอุดมการณ์ในเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกอย่างเสมอมา เมื่อธรรมศาสตร์ถูก เมื่อมีการจำกัดขึ้นมา ก็ย่อมทำให้เกิดผลสะเทือน และเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาอย่าง มากมาย ความจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเกิดเกือบสองสัปดาห์ ที่ผ่านมา ทั้งนี้ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับกับมติอันนี้ของคณะกรรมการ บริหารมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสะท้อนว่า วิถีชีวิต และความเป็นประชาธิปไตยในธรรมศาสตร์นั้น จากการแสดงออกของนักศึกษา ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา สะท้อนว่าวิถีชีวิตและจิตใจที่ บนพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยในธรรมศาสตร์นั้นนั้นยังดีอยู่ ผมใช้คำนี้นะครับในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ผมบอกว่าสุขภาพของประชาธิปไตยในธรรมศาสตร์ยังน่าจะดีอยู่ ถ้าหากมีมติของคณะกรรมการบริหารอะไรออกมาและนักศึกษาไม่ทำอะไร ธรรมศาสตร์คงถึงยุคมืดจริงๆการที่เราออกมาแบบนี้นะครับมันก็เป็นการแสดงออกว่าในธรรมศาสตร์นั้นพวกเรายังมีเสรีภาพอยู่ และธรรมศาสตร์นั้นก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ชัดเจนนะครับนักศึกษามีสิทธิ์จะเห็นแตกต่างจากผู้บริหาร นักศึกษามีสิทธิ์ที่จะประท้วงผู้บริหารนะครับแน่นอนครับในขอบเขต ของกฎหมายนะครับนักศึกษามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกในทางการเมือง แม้ว่าสิ่งนั้นจะแตกต่างไปจากความเห็นของผู้บริหารรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจคนใดก็แล้วแต่ อันนี้คือสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวธรรมศาสตร์ เสมอมา สิ่งที่ผม อยากจะบอกกับพวกเรา อีกข้อหนึ่งก็คือว่า วันนี้เราก็ได้เห็นนะครับ การที่นักศึกษาธรรมศาสตร์ได้มาแสดงออกในวิถีชีวิตของพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตย นะครับผู้ที่มาพูดและเสวนานั้นก็มีความเห็นที่อาจจะแตกต่างกันแต่สามารถจะพูดคุยและฟังกันได้ เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจนะครับว่าคนซึ่งคิดต่างจากเราเนี่ยทำไมเขาคิดแบบนั้น ไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะครับ แต่ต้องเคารพครับ ประชาธิปไตยนั้นคนมันแตกต่างกันได้ นะครับไม่ใช่ประชาธิปไตยก็แตกต่างกันได้แต่ประชาธิปไตยคือแตกต่างแล้วต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ ผมยกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ ได้ใช้ อยู่บ่อยๆนะครับในการอธิบายความข้อนี้ ถ้าเรามีเงินสิบบาท ไปซื้อของ จากแม่ค้าราคาสามบาท เราจะได้เงินทอนกี่บาท แน่นอนครับคนส่วนใหญ่ตอบว่าได้ทอนเจ็ดบาท แต่จะมีคนตอบว่าได้ทอนสองบาทด้วย เพราะสิบบาทของเขานั้นเป็นเหรียญห้าสองเหรียญ แล้วถามว่าคนสองคนนี้ ที่ตอบคำถามข้อนี้ด้วยคำตอบที่แตกต่างกันต้องขัดแย้งกันไหมต้องแตกแยกกันไหม ไม่จำเป็นครับเพราะเงื่อนไขมันแตกต่างกันคนหนึ่งมีเหรียญสิบบาทอีกคนหนึ่งมีเหรียญห้าบาทสองเหรียญคำตอบจะเหมือนกันได้อย่างไร อีกคนหนึ่งตอบว่าทอนบาทเดียวนะครับเพราะเขาใช้เหรียญสองบาทสองเหรียญไปซื้ออีกคนตอบว่าไม่ทอนเลยเพราะใช้เหรียญบาทสามเหรียญไปซื้อ ระบอบประชาธิปไตยคำตอบที่ถูกต้องมิได้มีเพียงแค่คำตอบเดียว และกว่าที่ที่จะมาเป็นเราในวันนี้ จะเป็นคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเลือกประชาธิปัตย์หรือพรรคอื่นใดจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง จะเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็แล้วแต่มันคือเรื่องเดียวกันครับ คือเงื่อนไขแตกต่างกัน ดังนั้นการอยู่ร่วมกันคือต้องเคารพกันครับ อาจจะไม่ต้องเข้าใจก็ได้แต่ว่าต้อง เคารพซึ่งกันและกัน สิ่งหนึ่งที่ผมขอยกขึ้นมานะครับ ความจริงแต่เดิมนั้นเนี่ยตั้งใจจะมาพูดสั้นๆนะครับแต่ทางผู้จัดก็ขอให้ช่วยพูดเรื่องเสรีภาพ ของชาวธรรมศาสตร์และเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยจึงขออนุญาตใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อสิบปีก่อนนะครับ ผม ไป ทำวิจัยนะครับที่ประเทศอเมริกานะครับแล้วผมก็สนใจประเทศนี้มากในแง่ที่ว่าเขาเคยฆ่ากันมาตายไป หกแสนห้าหมื่น คนเพราะสงครามกลางเมือง และบัดนี้เขาอยู่ร่วมกันได้ยังไง ผมก็เลือกไปพักกับครอบครัวที่สามีนั้นเป็น ริพับลิกันภรรยาเป็นเดโมแครต นะครับและผมก็เริ่มต้นทดสอบความแข็งแรงของประชาธิปไตยอเมริกาด้วยการชวนคุยเรื่องการเมืองบนโต๊ะกินข้าว ด้วยการตั้งคำถามว่าประเทศอเมริกานั้นเหมาะกับพรรคเดโมแครตหรือริพับลิกันมากกว่า ถ้าเป็นเมืองไทยก็คง ตีกันนะครับคุยกันต่อไม่ได้แน่ๆ ปรากฏว่าเราสามารถคุยกันเรื่องการเมือง คุยเรื่องนี้ได้บนโต๊ะกินข้าว ซึ่งผมก็ประหลาดใจพอสมควรนะครับเพราะบรรยากาศไม่มีความเครียดเลย เป็นการคุยกันโดยมีอารมณ์ขันด้วยนะครับผ่อนคลายแล้วก็ได้ประโยชน์มากจากการพูดคุย ผมก็แอบไปถามแยกทีละคนนะครับผมถามภรรยาก่อน <coughs> เอ๊ะเลือกคนละพรรคกันแบบนี้ทำไมยังรักกันได้ ภรรยาก็ตอบว่าความจริงดิฉันก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมสามีดิฉันไปชอบพรรครีพับลิกันได้ยังไงไม่เคยเข้าใจเลยอ้าวไม่เข้าใจทำไมรักกันไม่ไม่เข้าใจแต่เคารพค่ะ ฝ่ายสามีก็ตอบแบบเดียวกันครับผมไม่เคยเข้าใจว่าทำไมภรรยาผมไม่ชอบเดโมแครตเอาทำไมยังรักกันได้ไม่เข้าใจไม่ไม่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแต่ว่าเคารพว่าเขามีสิทธิ์คิดแต่แตกต่างไปจากดิฉันไปจากผมได้ ท่านผู้มีเกียรตินักศึกษาที่รักทุกคนนะครับนี่คือวิถีทางของประชาธิปไตย เงื่อนไขมันแตกต่างกันคนหนึ่งเหรียญสิบบาทคนหนึ่งเหรียญห้าบาทสองเหรียญคนหนึ่งเหรียญสองบาทห้าเหรียญคนหนึ่งเหรียญบาทสิบเหรียญ เราจะไปซีเรียสอะไรกับคำตอบซึ่งมันแตกต่างกันครับ สิ่งที่ควรจะซีเรียสมากกว่าคือเราเรามีเงื่อนไขที่แตกต่างกันแล้วเราควรจะฟังกัน ให้มากขึ้นและเคารพซึ่งกันและกันให้มากขึ้นและผมเชื่อว่านี่คือ ระบอบประชาธิปไตยครับความขัดแย้งความสมานฉันท์ในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้แปลว่าต้องมาคิดเหมือนกัน ถ้ามนุษย์คิดเหมือนกันนะครับตอนนี้เราคงยังอยู่ในถ้ำกันอยู่ครับ เพราะเราคิดต่างต่างหากสังคมถึงได้เคลื่อนมาถึงถึงทุกวันนี้ได้ ลองคิดเหมือนกันสิครับเราจะไม่เดินหน้าไปไหนเลย ความแตกต่างคือพลังที่สร้างสรรค์ครับแต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำลายล้างถ้าหากว่าเรา ไม่เคารพซึ่งกันและกัน เรามาช่วยกันเปลี่ยนความขัดความแตกต่างให้เป็นพลังที่สร้างสรรค์ นะครับทำได้ทันทีครับด้วยการเคารพ ซึ่งกันและกันและความแตกต่างจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนทั้งธรรมศาสตร์ แล้วก็สังคมไทยนะครับให้ก้าว ไปข้างหน้า เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับนักศึกษาธรรมศาสตร์ที่รักทุกคนเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน และผมก็ดีใจนะครับที่ได้เกิดแบบฝึกหัดประชาธิปไตย ขึ้นมา ผมเองก็มีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับในการพูดถึงมติของคณะกรรมการบริหาร มหาวิทยาลัย ที่ออกมา แต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือแบบฝึกหัด ของพวกเรา และเราก็ได้แสดงให้ สังคมได้เห็นนะครับว่า ในธรรมศาสตร์ เราคุยกันได้ครับถึงแม้เราคิดต่างกัน ผมเห็นสิ่งที่เราได้ติดนะครับใน เอส ซี หรือเห็นการแสดงออกของพวกเรานะครับผ่านทางด้านสื่อมันเป็นการแสดงออกที่สร้างสรรค์ นะครับผมไม่เห็นคำหยาบคายนะครับอยู่ในป้ายประกาศต่างๆนะครับและป้ายทุกอันก็ยังคงอยู่หมด เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับมีการดึงออกกันบ้างไหมครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ถูกนะฮะอันนี้ก็ไม่ถูก นะครับแต่สิ่งนี้ผมยืนยันได้นะครับว่า ผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับได้กำชับนะครับว่าห้ามเด็ดขาดนะครับมิให้ไปดึง โปสเตอร์หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่นักศึกษาแสดงออกมาที่ติดอยู่ในช่วงขณะขณะนี้นะฮะเรา ต้องให้นักศึกษาได้แสดงออก นะครับถ้าจะมีการดึงออกคงดึงกันเองละมั้ง หรือเปล่า ซึ่งก็ไม่ถูกนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากว่าการแสดงออกเหล่านั้นอยู่ในขอบเขตของการไม่หมิ่นประมาทกันนะครับ อยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะครับผมว่านี่เป็นเสรีภาพนะครับในระบอบประชาธิปไตย เราอย่าไปเข้าใจว่าเสรีภาพ ทุกตารางนิ้วของอาจารย์สัญญานั้นหมายถึงอำเภอใจไม่ใช่นะครับ เสรีภาพแบบอำเภอใจมันคืออนาธิปไตยครับ เอาแต่ตนเองเป็นใหญ่ขอโทษครับผมข้าพเจ้ามีเสรีภาพแล้วคนอื่นไม่มีหรอครับ ผมมีสิทธิแล้วคนอื่นไม่มีหรอครับ ทุกคนมีสิทธิ์หมดและอย่างเท่าเทียมกันด้วยก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันงั้นเสรีภาพทุกตารางนิ้วของชาวธรรมศาสตร์ไม่ใช่เสรีภาพตามอำเภอใจ อยากทำอะไรก็ทำ ชาวธรรมศาสตร์นั้นก็มีข้อเสียอยู่บ้างในข้อนี้ เราชอบอ้างคำพูดนี้ ของอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ทุกครั้งครับที่อยากทำอะไรตามอำเภอใจตัวเอง เสรีภาพทุกตารางนิ้วชาวธรรมศาสตร์คือเสรีภาพที่รับผิดชอบ ต่อสังคม นี่คืออุดมการณ์นะครับและก็ประวัติศาสตร์ของธรรมศาสตร์ ผมภูมิใจนะครับ ที่เป็นชาวธรรมศาสตร์ ชีวิตนี้ผมสมัครงานแค่ครั้งเดียวนะครับ คือเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ และไม่เคยคิดจะไปอยู่ที่อื่น นะครับผมเป็นชาวธรรมศาสตร์เช่นเดียวกับพวกเราทุกคน และผมเชื่อเราทุกคนก็ภาคภูมิใจในสิ่งนี้ และสิ่งนี้ ดังเช่นคนรุ่นพี่พวกเราได้ทำเอาไว้ มันจะสืบเนื่องต่อไปนานเท่านานด้วยพวกเรา ทุกคนเห็นต่างกันได้ ขัดแย้งกันได้แต่เราจะเคารพซึ่งกันและกัน สิ่งซึ่งใช้เวลาถึงแปดร้อยปีในอังกฤษ สองร้อยสามสิบปีในอเมริกา หนึ่งร้อยห้าสิบปีใน เยอรมัน สองร้อยยี่สิบปีในฝรั่งเศส เราอาจจะบรรลุได้ในเวลาเพียงแค่ห้าหรือสิบปีข้างหน้านี้ ขอเพียงแค่เรา เคารพ ซึ่งกันและกัน ประชาธิปไตยก็มีเท่านี้เองครับเคารพ ซึ่งกันและกันนะครับและความแตกต่างจะเป็นเป็นพลังที่ สร้างสรรค์สังคมในทันที วันนี้เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ ถึงแม้จะแตกต่างกัน และการที่นักศึกษาธรรมศาสตร์ยังสามารถจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาได้ นั่นแปลว่าในธรรมศาสตร์ยังมีเสรีภาพทุกตารางนิ้วครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์อยู่อยู่ข้างบนเวทีก่อนนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับต้องทางคณะทำงานนะครับต้องขอกราบกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับที่ร่วมเสียสละเวลามารับฟังความคิดเห็นของนักศึกษานะครับขอขอบพระคุณเพื่อนๆคณะทำงานครับเราต้องนำเรียนจริงๆว่าคณะทำงานเราคิดงานนี้กันวันศุกร์ครับและนำไปเรียนปรึกษาท่านอาจารย์ปริญญาวันเสาร์นะฮะและเรามีเวลาเตรียมงานทั้งหมดสี่วันครับแต่เราอยู่กันในระบบเพื่อน ที่ตั้งคำถามว่าเราน่าจะทำอะไรเพื่อธรรมศาสตร์ ขอเรียนเชิญคณะทำงานทั้งหมดครับนี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของงานนี้ทั้งหมดนะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางคณะทำงานครับเรามีกันอยู่แปดสิบคนครับแล้วก็นี่คือเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับส่วนที่ทำงานปิดทองหลังพระไม่ ไม่อาจจะมาเปิดเผยตัวเองได้ก็มีอีกเยอะจำนวนหนึ่งต้องขอขอบพระคุณพี่ๆจากแปดคณะนะฮะแล้วก็ทางคณะทำงานแปดคณะทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นเกียรติและสร้างบรรยากาศที่ดีครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมธรรมศาสตร์เรามีสิ่งหนึ่งที่เป็นเสมือน อุดมการณ์ร่วมนั่นคือบทเพลง ขอเรียนเชิญ ชาวธรรมศาสตร์ ทุกท่านนะครับร่วมกันแสดงพลังของธรรมศาสตร์นะครับด้วยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ยูงทองนะครับมาร่วมขับร้องใน ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ เราจะร่วมร้องเพลงกันพร้อมๆกันนะครับถ้าท่านใดนะครับยังก่อนออก อนุญาตส่ง ใบประชาพิจารณ์แล้วก็แบบประเมินด้วยนะครับ ครับ หลังจากเพลงยูงทองเราจะร้องเพลงมอนดูดาวกันนะครับ
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักด้วยหัวใจ ปลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนกบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ตกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์ดีเด่นเห็นประจางอย่าจืดจางรักร่วมทางกันไป ทรงธรรมปานดังตราชูเด่น
ทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้
พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการพระธรรมสถิตรวมจิตสมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหลือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน ทรงธรรมปานดังตราชู เด่น
ทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้
พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกกา พระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ส่งศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน
และบทเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงมหาวิทยาลัยเพลงแรกของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาธรรมศาสตร์และการเมืองครับร่วมกันร้อง เพื่อธรรมศาสตร์ของเรานะครับ
สำนักไหนหมายชูเอ่ยประเทศชาติสำนักไหนหมายชูเอ่ยประเทศชาติด้วยอำนาจปกครองให้พองเฟื่องเอ่ยเอ่ยเราเป็นไทยเรารักไทยบูชาไทย ไม่ยอมให้ ใครผู้ใด มาล้างเสรีไทยสำนักนั้น